ครับ สวัสดีครับมาพบกับอิแตะดำซิ่งครับ อิแตะพาซิ่ง นี่ก็มาอยู่กับทีมงานส.ภูทองครับ ก็สิเลียนใกล้แหน่สักหน่อยครับต้องทาแมคโครต้องทาครับ เด็กก้า195เทอร์โบ นอนัท มาแล้ว โอ้จอดเติมน้ำมันก่อนว่านั่น ครับ นี่ก็อยู่กับ SK 200 Super XM ครับ ลอกหน้าดินสวยๆครับ จอดเติมน้ำมันก่อน พามาชม โอ้ หัวหน้าบนครับกับ ฟิล์มหนาบ่มีครับ บ่ได้ติดฟิล์มครับใสจงกง เต็มรถแมคโครพอดีเลยเพื่อน ครับ เป็นหน้างานบ่เพื่อน เอาดินออกเฉพาะงานนี้ครับอยู่ประมาณ300เที่ยวนี่แหละครับประมาณนี้ ประมาณ300กว่าเที่ยว เฉพาะหน้าดินงานนี้ อยู่ประมาณเกือบ2ไร่ครับ ก็ลึกเติบ แล่นเข้าบ้านก็สิใกล้แน่อยู่ครับประมาณไปกลับก็ ประมาณ 7-8 โลครับ ประมาณนั้น ไปกลับ 7-8 โล ครับ เสียงแมคโครมันยังนิ่มกริบอยู่ครับรถเป็น10กว่าปีแล้วครับ หน้าดินสวยๆ เสียงโบ้หวานๆครับ เดก้า 195 เทอร์โบครับ มาแล้วครับ อีกคันหนึ่งครับ มาเบิ่งทางเอาดินออกหนืดๆครับ โอ้ เต็มกระบะครับ ผมจะพา โอ้ เบิ่งทางหนืดๆ เมกา มาแล้วครับ กลางกัน ใส่เพิ่นสิจอดกินข้าวก่อนครับ ถ่ายมุมกว้างให้เบิ่งครับ จอดแล้ว ตักดินใส่ครับ พื้นที่ออกตรงนี้จะหนืดๆนะครับ เส้นทางนี้จะหนืดๆแน่ เพราะว่าปูทางใหม่ครับ ดินก็สิอยู่ประมาณ 200 300 เที่ยวนี่แหละครับ ดินสิเอาออก แต่ว่าแล่นไกลแหน่สักหน่อยครับ ไปกลับก็อยู่ประมาณ ถ้าคำนวณบ่ผิดพลาดก็ใกล้เคียงก็อยู่ประมาณ 6-7 โลครับ ประมาณนี้ ไปกลับ อยู่กับ ส.ภูทอง ส.ภูทรเด้อครับ SK 200 โกเบโก้ ซุปเปอร์ XM ครับ ตักใส่ซีรีส์ 500 ครับ ครับ อันนั้นสงสัยจะจอดกินข้าวงายครับ ก่อนกินข้าวงายหมู่เพิ่นก็ได้แล้วครับ คนละสามเที่ยว อยู่กับ SK 200 ครับ โอ้ เต็มกล่องดีขนาดเลยบาดนี้ แต่งลงไป ครับ จอดชะลอกัน จะได้พักกินข้าวครับ ได้พักกินข้าวงายก่อน เราจะพาไปเบิ่งทางออกเนินๆ เพิ่นเลยจอดกินข้าวกันครับ ก็ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามชมช่องอิแตะพาซิ่ง อาจสิคำเว้าคำจาผมอาจสิบ่ค่อยคล่อง จั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อครับ ในการบรรยายให้ฟัง ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปอีกเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ